ค้าใครจะบ้าส่งกล่องเปล่าไปนะลูกค้าอันนี้อันด้วย และก็จะมีนะครับผม แท็บ เอส หก ได้มานะวันนี้นะ เป็น Galaxy Tab เอส หก ในราคาปกตินะผมไม่รู้เท่าไหร่นะ เพราะเพิ่งมานะตัวนี้นะ น่าจะเป็นหมื่นๆอยู่แหละ น่าจะหมื่นกว่าอยู่แหละ เอาเร็ว ใครอยากลุ้นได้นะผม ห้าสิบแปด บาทตามด้วยชื่อเล่นมาแล้วถ้าสมมุติใครที่เพิ่งเข้ามาสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะ ราคานี้ ห้าสิบแปด บาทครับ ทุกตัวทุกชิ้นทุกรายการของเราในวันนี้ ห้าสิบแปด บาท แต่เราจะคะไปให้ เราไม่ให้เลือกนะผมเลือกไม่ได้เพราะสินค้าของเรานะผมโควต้าไม่จำกัดนะผมแต่เราจะใส่สินค้าไปให้ท่านทุกกล่อง ทุกกล่องต้องมีสินค้า และจะมีสมาร์ทโฟนให้ได้ร่วมลุ้นกัน สองร้อยหก เครื่อง ใครที่ได้เป็นสมาร์ทโฟนยินดีล่วงหน้าด้วย เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะอ้าวตัวนี้นะ เป็นแท็บ เอส หก นะผมแท็บ เอส หก ในราคา ห้าสิบแปด บาท จากปกติราคาหมื่นกว่าบาทกูก็ไม่
Hi everyone วันนี้จะมาเปิดกล่องสุ่มฮะ กล่องสุ่มจากร้านบิลเลี่ยนโฟน อันนี้ ห้าสิบแปด บาท ก็สั่งมาสองกล่อง ก็แลดูเบาๆ ก็คงจะรู้แล้วแหละ คิดว่าบางคนหลายๆคนน่าจะรู้ ลองเดามาสิว่ามันจะมีอะไรบ้าง เออ สองกล่อง คงจะไม่แบบเอาหนักๆเหมือนกับ เยอะๆ เราอาศัยแบบว่า เฮ้ย ถ้าสองกล่อง ถ้าสองกล่อง ถ้ามันจะได้มันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ มีความเบาๆ iPad พี่ดังซะงั้น โอเค อ่า โอเค พี่จะแบ่งครึ่งก่อน แล้วก็เปิดจากข้างหลังนะฮะ มีความเบาๆ เหมือนจะรู้เลยอ่ะว่าเป็นอะไรอ่ะ ใช่ไหม หรือเปล่า หรือยังไง โอเค พี่ขอเปิดกล่องแรกก่อนนะ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันมันคืออะไร มันทำไมบุบบุบลง เป็นทองคำอะไรเงี้ย โอ้ โอ้ no โอ้ no โอ้ โอ้โห หูฟังนะฮะ มันมีความกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งอย่างงี้อะฮะ ของ เจ เค จี Earphone อ๋อ เดี๋ยวพี่ขอเปิดดูก่อน โอเค โอเค ไปแล้วหนึ่งกล่องอะ กล่องสอง ไปอย่างรวดเร็ว อยากรู้ อะไรอะอะไรอีกแล้วอะทำไมมันเป็นรูปการ์ตูนอะอย่าบอกว่าจอยเกมแล้วนะเธอเลยสตีไปแล้วนะเนี่ย Oh my god Oh my god ก็ตามเดิมจอยเกม แล้วก็ อ่าสายชาร์จตามเคยนะ ขอดูสายชาร์จหน่อยสิ โอเค สายชาร์จ มันมันบอกว่าเป็นหัวของหัวเว่ยอ่ะ เออ สายชาร์จตามเคยอะฮะ เดี๋ยวขอดูหูฟังสิ หูฟังมันดูแพ็กเกจดูแบบดีมากเลยนะฮะ เธอจ๋า อ่า ดิฉันขอดูหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงอ๋อ เป็นแบบ bubble bubble ประมาณนี้ มันเป็นของ เอ เค เอ็ม เอ เค จี สันดอก <laughs> ไม่รู้คืออะไร ไม่รู้จัก <laughs> หูฟังกับสายชาร์จมาครบจริงๆนะ มีจอยเกมด้วย โอ้โห ขอแกะดูหน่อยได้ไหม ดูแลเหมือนแพง สามร้อยเก้าสิบ แต่ดูกล่องมันดูจะดีกว่าไหม อ้าว ทำไมแกะไม่ออกล่ะ เป็นไรแค่ โอเค เดี๋ยวขอดูคุณภาพก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มีตัวบับเบิ้ลด้วย อันนี้ก็ โอ้ เหมือนตัวนี้จะแลดูแข็งแรงอยู่นะ ไม่ใช่สายกับเราอ่ะ คือพี่ไม่ได้ใช้เล่นอย่างนี้ไง เข้าใจความหมายไหมเออ แต่คนเล่นเกมน่าจะชอบนะ อยากจับถนัดมือนะนี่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  พี่ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเล่นตีป้อมตีป้อมอะไร แต่จับอย่างนี้ก็น่าจะดีแบบ เออแบบไม่ร้อนมือด้วยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ที่พิจารณานะกันนะฮะ ไอจอยเกม โอ้ no จอยเกมหูฟังสายชาร์จครบสูตรเลยฮะ นั่นแหละคือกล่องสุ่มอิเล็กทรอนิกส์จริงๆ ของจริงของแท้เลยฮะ มันต้องเป็นอย่างนี้ ได้สามอย่าง ซื้อเท่าไหร่ห้าสิบเก้า อันนี้ได้สอง อันนี้ได้อันเดียว อันนี้ได้สองอัน เออ ห้าสิบเก้าบาท ก็เออ ห้าสิบแปดบาท เออ ไม่ใช่ค่ะ ห้าสิบแปดบาท ก็คือกล่องสุ่มจริงๆ โอเคเธอ นี่แหละนะ คือกล่องสุ่มเราก็ต้องมารุ้นมาว่ากันว่าเราจะได้รุ่นไหนไง เออ ก็ต้องทำใจว่าเฮ้ยอิเล็กทรอนิกส์ก็ เขาก็ต้องขายของอะไรอย่างเงี้ยเออไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ฝากกดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยนะ บ๊ายบาย บาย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 กล่องสุ่มห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดบาท ห้าสิบเก้า แล้วห้าสิบแปดอีกแล้วก็บอกว่าจะใส่โทรศัพท์ออกไปก็ อย่าเพิ่งหวังว่าโทรศัพท์จะได้นะ เอาแค่ของแหละให้มันคุ้มค่าก็พอแหละ ถามว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเค เออ อันนี้ก็นั่นแหละคู่กันมาก็แสดงว่าก็ต้องโอเคอยู่แล้วแหละ <laughs> ไปแล้วไปแล้วทุกคน <laughs> ไปแล้วนะฮะ บาย